สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ SAP MM Overview นะครับกับผมออนะครับจากช่อง ERP คืออะไรนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในเนื้อหาบทที่ ห้า นะครับ เรื่องของตัว Purchase Information Record นะครับ ทีนี้ก่อนที่เข้าสู่เนื้อหาหลักเนี่ยผมขอโฆษณาขายของนิดนึงนะครับผมก็คือว่าเพจของเอ่อตัว SAP MM Overview เนี่ยนะครับมันเป็นอยู่อัดคลิปเนี่ยนะครับลงใน YouTube ในช่องที่ชื่อว่า ERP คืออะไรนะครับ และเราก็มีแฟนเพจนะครับชื่อว่า SERP คืออะไรเหมือนกันนะครับผมดังนั้นรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมสำหรับ สอง ช่องทางนี้นะครับผม เอาละเพื่อไม่การเสียเวลานะครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับผม เนื้อหาในวันนี้นะครับเราจะคุยกันในแค่ สอง หัวข้อเท่านั้นเองนะครับผมก็คือว่าอันดับแรกเนี่ยหัวข้อคือว่า Purchase Information Record เนี่ยมันคืออะไรนะครับ แล้วก็หัวข้อที่ สอง ก็คือว่าข้อมูลในตัว Purchase Information Record เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผม เอาละ ทีนี้เราก็สู่หัวข้อแรกเลยดีกว่านะครับ ก็คือ Purchase Information Record คืออะไรนะครับ ทีนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาตัว Purchase Information Record คืออะไรเนี่ยเรามาทวนความรู้กันนิดหนึ่งนะครับผม จากที่ในที่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเวลาเราคุยเรื่อง ตัว Master Data ในตัวโมดูล Material Management เนี่ยเราได้พูดถึงตัว Material Master ไปแล้วถูกไหมครับ แล้วก็ตัว Business Partner ที่เป็นข้อมูล Vendor เนี่ยเราได้พูดไปแล้วนะครับ หรือ Supplier นั่นเองนะครับ Vendor หรือ Supplier Supplier เนี่ยความหมายคือเดียวกันคือผู้ขายสินค้าให้เรานั่นเองนะครับผม ทีนี้ Purchase Information Record ล่ะมันคืออะไรนะครับ Purchase Information Record เนี่ยนะครับมันคือเกิดจากการรวมกันระหว่างข้อมูลตัว Material Master ครับกับข้อมูลตัว Supplier นะครับหรือ Business Partner ที่เป็นข้อมูล Vendor เนี่ยเอามารวมกันนะครับ ตัว Purchase Information Record เนี่ยมันคือเป็นการสร้างความสัมพันธ์กันระหว่างตัวข้อมูลผู้ขายกับตัว Material ที่ผู้ขายรายนั้นเนี่ยทำการขายสินค้าให้เรานั่นเองนะครับผม ซึ่งความสัมพันธ์ก็คือจะเป็น หนึ่ง ต่อ หนึ่ง นั่นหมายถึงว่าหนึ่ง Supplier เนี่ยนะครับสามารถมีสินค้าได้มากที่เขาขายเราเนี่ยได้มากกว่า หนึ่ง สินค้านะครับนั่นเท่ากับว่าตัว Purchase Information Record เนี่ยก็จะมีจำนวนข้อมูลเท่ากับจำนวนสินค้าที่ Supplier เจ้านั้นขายให้เรานั่นเองนะครับผม ทีนี้ ข้อมูลตัวอย่างข้อมูลที่อยู่ภายใต้ตัว Purchase Information Record เนี่ยตัวอย่างมีอะไรบ้างนะครับ ตัวอย่างเช่น ข้อมูล Plan Delivery Time หรือระยะเวลาที่ทางผู้ขายเนี่ยจะสามารถส่งสินค้าให้เราได้นะครับ ว่าใช้เวลากี่วันนะครับ ข้อมูลตัวนี้ก็อยู่ภายใต้ตัว Purchase Information Record ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยเราจะไปเจอกันอีกทีนี้คือตัวที่เป็น Material Master นั่นเอง ซึ่งก็มีการระบุตัว Plan Delivery Time เหมือนกันนะครับผมเพียงแต่ว่า ตัว Purchase Information Record เนี่ยนะครับข้อมูลตัวนี้เนี่ยจะถูกนำไปใช้เมื่อเราทำการเปิด พี โอ ของสินค้าตัวนี้คู่กับ vendor เจ้านี้เนี่ยระบบจะเอา plan delivery time เนี่ยนะครับไปทำการคำนวณหาตัว delivery เอ่อตัว delivery date นะครับที่ vendor เจ้านี้เนี่ยสามารถส่งสินค้าให้เราได้นั่นเองนะครับผม ท่านั้นกับว่าตัว Purchase Information Record เนี่ยจะส่งผลเฉพาะตัว Purchase Order ที่เราทำการเปิดขึ้นมาเพื่อทำการสั่งซื้อสินค้า ชนิดนี้กับ vendor เจ้านี้นั่นเองนะครับผมถัดมานะครับก็คือข้อมูลราคาของ Material นี้ที่ที่ตัวผู้ขายรายนี้นะครับทำการขายสินค้าให้เรานะครับผม ซึ่งในตัวข้อมูลราคาภายใต้ Info Record เนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันหลากหลายครับ เช่นการกำหนด scale scale คืออะไรนะครับ scale ก็คือลำดับราคาสินค้าที่ผู้ขายเจ้านี้ซื้อสินค้าให้เราตัวอย่างเช่น ถ้าเราซื้อ หนึ่ง ชิ้นราคา สิบ บาท ถ้าซื้อ ยี่สิบ ชิ้น ราคาก็จะถูกลงประมาณนี้ครับผมนี่คือการกำหนดสเกลนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับคือข้อมูลใช้ในการควบคุมการสั่งซื้อของสินค้าชนิดนี้กับผู้ขายรายนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยจะไปปรากฏ ในการควบคุมตรงจังหวะที่เราทำการสร้าง พี โอ นั่นเอง ควบคุมอะไรบ้างล่ะ ตัวอย่างเช่น ควบคุมเรื่องของการที่ระบุว่า พี โอ ใบนี้เนี่ยนะครับเป็น จี อาร์ ไอ อาร์ หรือเปล่านะครับ หรือว่า มีการกำหนดเรื่องของ O เอ่อ upper tolerance หรือ lower tolerance ที่ในการควบคุมจำนวนในการรับสินค้าของ พี โอ ใบนี้นั่นเองนะครับผม หรือการกำหนด confirmation control key ในตัว พี โอ เนี่ย ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะครับจะถูกกำหนดอยู่ภายใต้ Purchase Purchase Information Record นะครับผม เช่นกันครับ ข้อมูลนี้ก็จะปรากฏที่ตัว Vendor Master ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม ถัดมานะครับคือตัว Purchasing Text Purchasing Text เนี่ยคืออะไรนะครับ ก็คือตัวรายละเอียดเพิ่มเติมที่ต้องการระบุให้กับ vendor ที่ขายสินค้าเจ้าเจ้านี้ สวัสดีครับ สินค้าชนิดนี้กับผู้ขายรายนี้เนี่ยนะครับ เป็นการส่งข้อมูลออกไป ซึ่งตัว Purchasing Text เนี่ยจะไปปรากฏที่ตัว พี โอ line item ที่เป็น long text นั่นเองนะครับผม ทีนี้นะครับตัว Purchase Information Record เนี่ยนะครับผม มันจะมีทั้งหมดอยู่ สี่ ประเภทนะครับ ประเภทแรกคือเป็น Standard Purchase Information Record ก็คือเป็น เป็นความสัมพันธ์ระหว่าง ข้อมูลผู้ขายกับตัว Material ที่ผู้ขายเจ้านี้เนี่ยทำการขายสินค้าให้เรานะครับผม ซึ่งใช้กับกระบวนการจัดซื้อทั่วๆไปนะครับผม อย่างที่สองครับคือ Subcontract Purchase Information Record อันนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่า Purchase Information Record ตัวนี้ครับใช้สำหรับในการเปิด พี โอ ที่เป็นงาน Subcontract ก็คืองานที่เราทำการว่าจ้าง vendor เจ้าอื่นเนี่ยให้ทำการผลิตสินค้าให้เรา โดยที่เอา วัตถุดิบจากเราเนี่ยส่งไปให้ vendor ก่อน เพื่อให้ vendor ทำการผลิตและทำการส่งตัว Finish Product กลับมาให้เรานะครับ นี่คือกระบวนการ Subcontract นะครับผม ถัดมานะครับคือตัว Pipeline Purchase Information Record นะครับ Pipeline Purchase Pipeline Purchase Information Record เนี่ยมันคืออะไรนะครับ มันคือตัว Purchase Information Record สำหรับควบคุมการสั่งซื้อ ระหว่าง Supplier นะครับกับตัวสินค้าที่เป็นส่งขนส่งทางท่อ เช่นน้ำมันไฟฟ้าอะไรเป็นต้นพวกนี้นะครับผม อย่างที่ สี่ นะครับสุดท้ายคือเป็น Purchase Information Record สำหรับการทำสำหรับ Process Consignment Consignment คืออะไรนะครับ Consignment มี สอง แบบคือ Customer Consignment กับ Vendor Consignment นะครับ Vendor Consignment หมายถึงว่าเราเนี่ยนะครับทำการติดต่อให้ทาง Supplier เนี่ยส่งสินค้าให้เราก่อน โดยที่สินค้าพวกนี้เนี่ยมาถูกจัดเก็บไว้ที่โกดังของเรา แต่ความเป็นเจ้าของสินค้าตัวนั้นเนี่ยยังเป็นของ Vendor อยู่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำการใช้สินค้าตัวนี้ปุ๊บ ทาง Vendor ก็จะทำการ invoice มาที่เราเพื่อเป็นการระบุว่าโอเคคุณใช้สินค้าฉันแล้วนะ ฉันขอเก็บตังค์คุณเท่านี้บาทเป็นต้น นี่คือตัวอย่าง vendor consignment นะครับกลับกันครับถ้าเป็น customer consignment หมายถึงว่าเราเอาสินค้าของเราเนี่ยไปฝากไว้ที่โกดังโกดังลูกค้าก่อน แล้วพอตามที่ลูกค้าเนี่ยทำการใช้สินค้าเราไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะทำการวางบิลเก็บเงินจากทางลูกค้าเรานั่นเองนะครับ นี่คือตัวอย่างของการทำตัว consignment นะครับผม ซึ่ง process นี้ก็ต้องมีการเปิด พี โอ ก่อนแล้วก็มีการรับของแล้วตอนรับของตรงนั้นเนี่ยนะครับ ความเป็นเจ้าของของสินค้าตัวนั้นเนี่ยยังเป็นของ vendor อยู่ ยังไม่ใช่เป็นเรายังไม่ใช่เราเป็นเจ้าของสินค้า เราจะเป็นเจ้าของสินค้า ฉะนั้นเมื่อต่อเมื่อเราทำการ consume สินค้าตัวนั้นเนี่ยเข้าไปในกระบวนการทำงานของเรานะครับ และเมื่อนั้นทาง vendor ก็จะทำการวางบิลเราได้นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Purchase Information Record เนี่ยนะครับจะเห็นว่ามันมีควบมันสามารถเอามาใช้ในคุ้มกระบวนการการจัดซื้อในทุกกรณีนะครับคำถามต่อมาครับ เอ๊ะ ถ้าฉันเนี่ยเปิด พี โอ โดยที่มี Material ล่ะ ฉันสามารถใช้ Information Record ได้ไหม ใช้ได้ครับ Purchase Information Record เนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องสร้างด้วย Material เสมอไปนะครับ เราสามารถสร้าง Purchase Information Record โดยที่ไม่มี Material ก็ได้ แต่ต้องระบุ Material Group เข้าไปนะครับ ซึ่ง Purchase Information Record แบบนั้นเนี่ยนะครับ เราจะเรียกว่าเป็น Purchase Information Record แบบที่ไม่มี Material ซึ่งสำหรับงานบริการนะครับ หรืองานที่เราว่าจ้าง Supplier เนี่ยให้มาทำงานบริการให้เรา เช่น มารับจ้างทาสีอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผมคำว่า Purchase Information Record เนี่ยมันดูยาวไป ผมขอย่อแล้วกันเป็นคำว่า Information Record แล้วกันนะครับ เพื่อความเข้าใจเพื่อพูดให้สั้นๆนะครับผม เอาล่ะ ทีนี้เรารู้แล้วว่าตัว Purchase Information Record เนี่ยมีสี่ประเภทนะครับ แล้วเราสามารถนำเอาเราสามารถสร้าง Purchase Information Record เนี่ยแบบที่ไม่มี Material ก็ได้ หรือมี Material ก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าในกรณีที่ไม่มี Material เนี่ยเราต้องระบุ Material Group เข้าไปแทนนะครับผม ทีนี้ถัดมาเราจะดูข้อมูลข้างในกันนะครับว่าตัว Purchase Information Record เนี่ยมันมีข้อมูลอะไรข้างในอยู่บ้างนะครับผม ทีนี้ครับข้อมูลในตัว Purchase Information Record เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ตัวข้อมูลตัว Purchase Information Record เรียกง่ายๆ คือเขา Information Record เนี่ยนะครับ เราสามารถแบ่งชุดข้อมูลได้เป็น สาม ชุดข้อมูลนะครับ ชุดข้อมูลแรกคือตัวข้อมูลทั่วไป หรือเรียกว่าตัว General Data นะครับ ซึ่งก็คือเป็นข้อมูลทั่วไป ที่เป็นความสัมพันธ์ระหว่าง Supplier นี้กับ Material นี้นั่นเองนะครับ หรือกับ Material Group นี้นั่นเองนะครับผม ถัดมานะครับก็คือเป็น Purchase เป็นข้อมูลตัว Information Record ในระดับ Purchase Organization Level นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการคุมที่ย่อลงไปนะครับ ซึ่งข้อมูลที่อยู่ภายใต้ level นี้ก็จะประกอบด้วยพวกข้อมูลราคานะครับ ข้อมูลตัว plan delivery plan delivery time เป็นต้นนะครับผม ถัดมานะครับเป็น level เล็กที่สุดนะครับ เป็น level ที่เฉพาะที่สุดก็คือเป็นข้อมูล Purchase Information Record แบบที่เป็น Plant Level นะครับ ซึ่งข้อมูลที่ภายใต้ Plant Level เนี่ยจะมีข้อมูลที่เหมือนกับ Purchase Organization Level เลยเหมือนกันเป๊ะนะครับ เพียงแต่ว่า เราเป็นการกำหนดให้มีscope การใช้งานเฉพาะ plant นี้เท่านั้นนั่นเองนะครับผม ทีนี้ เวลาทำการสร้าง พี โอ ขึ้นมาใบหนึ่งเนี่ยนะครับ เราใส่ vendor ปุ๊บ เราใส่เราใส่ vendor เข้าไปใส่ material เข้าไปเนี่ยนะครับผม เราสร้าง พี โอ เนี่ยระบบก็จะทำการไปหาก่อนว่า เราอ่ะมีข้อมูล Purchase Information Record ที่เป็นของ vendor นี้ plant นี้ purchasing org นี้แล้วก็ เอ่อโทษทีครับเอาใหม่ เป็น vendor เจ้านี้นะฮะ material นี้ purchasing org นี้ plant นี้หรือไม่ ถ้าไม่มีระบบก็จะขยับไปอีกขั้นหนึ่งก็คือขั้น purchasing org level นะครับ เพื่อดูว่า เเรามี purchase information record ที่เป็นของ vendor เจ้านี้ material นี้ purchasing org นี้หรือไม่นะครับ ถ้ายังไม่มีเนี่ยนะครับ ระบบก็จะเราสามารถที่กำหนดให้ว่าให้มันทำการสร้างให้อัตโนมัติก็ได้นะครับผม เป็นต้นนะครับ หรือถ้าเกิดว่า เราไม่มันถ้าเกิดหาไม่ได้จริงๆเนี่ยนะครับ ระบบก็จะไม่ทำการ determine ตัวราคาให้เราต้องใส่ราคาเองนะครับเมื่อเราใส่ราคาเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ ระบบก็จะทำการสร้างตัว purchase information record ของ material นี้ vendor นี้ให้อัตโนมัตินะครับผม นะฮะ นี่คือตัวข้อมูลในตัว ตัว level ของตัว purchase information record นะครับผม ทีนี้นะครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่าข้อมูลตัว information record เนี่ยที่เป็นข้อมูล general data เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ตัวอย่างข้อมูลที่อยู่ในตัว general data ของตัว information record เนี่ยนะครับ ตัวอย่างเช่นตัว reminder field นะครับ reminder field เนี่ยนะครับ มันก็คือเป็นการกำหนดว่า เป็นการกำหนดระยะเวลาที่เราจะต้องทำการส่งจดหมายในการเพื่อไป reminder ให้กับทาง supplier รู้รู้ว่าขณะนี้เนี่ยคุณต้องส่งสินค้าให้เราแล้วนะนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีfield กำหนดอยู่ในหน้า General Data ของตัว Purchase Information Record นะครับ ถัดมาคือตัว Vendor Sub-Range นะครับ Vendor Sub-Range นี่คือการแบ่งกลุ่มย่อยนะครับของ Product ที่ Vendor เจ้านี้เนี่ยทำการขายให้เรา นะครับผม ถัดมาคือ vendor sub range source number ตัวนี้จะเป็น field นะครับ ซึ่งให้กำหนดที่เรากำหนดตัวเลขนะครับ ซึ่งจะมีผลต่อการจัดลำดับตัว item ในตัว พี โอ นั่นเองนะครับผมตัวใบสั่งซื้อนะฮะ แล้วก็จะมี point นะฮะ return agreement regular vendor นะครับ ซึ่งข้อมูลพวกนี้เนี่ยจะปรากฏอยู่ที่หน้าจอที่เรียกว่าเป็นตัว general data ของตัว purchase information record นั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวอย่างหน้าจอของตัว general data ของตัว purchase information record เนี่ยจะเจอในสไลด์ถัดไปนะครับผม นี่คือตัวอย่างหน้าจอตัว purchase information record นะครับ ซึ่งเป็นข้อมูล general data นะครับ ซึ่งก็จะโชว์ให้แสดงให้เห็นถึงตัวข้อมูล vendor นะครับ ข้อมูล material number นะครับ material group ในกรณีที่ตัวนี้เนี่ยเป็น information record แบบที่ไม่มี material เนี่ย ตรง material เนี่ยนะครับก็จะเป็นค่าว่างนะครับผม แล้วก็จะมี material group เท่านั้นขึ้นมาให้นะครับผม ซึ่งเป็น required field นะครับ ต้องกำหนดนะครับผม ตรงนี้ก็คือเป็นการกำหนดเรื่องของตัว reminder data ก็คือเป็นการกำหนดระยะเวลาในการส่งจดหมายเพื่อไปเหมือนกับเป็นการเตือนให้ทางซัพพลายเออร์รับรู้ว่าคุณต้องส่งของให้เราแล้วนะ หรือในกรณีที่สินค้าเนี่ยยังไม่มาส่งนะครับ ก็มีการส่งเราสามารถส่งจดหมายออกจากระบบ เอส เอ พี เนี่ยเพื่อไปเตือนซัพพลายเออร์เราก็ได้นะครับผม ซึ่งตรงช่อง day เนี่ยเป็นการกำหนดวันในการระยะเวลาในการส่งจดหมายนั่นเองนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้ากำหนดช่อง day เนี่ยเป็นค่าที่เป็นจำนวนที่เป็นบวกเนี่ยนะครับ นั่นหมายถึงว่าเราจะทำการส่งจดหมายเนี่ยก็ต่อเมื่อสินค้ายังไม่ถูกรับในระยะเวลาที่ delivery date กำหนดเนี่ยเป็นระยะเวลากี่วันนะครับ ถ้าเราใส่เป็นจำนวนจำนวนลบ นั่นหมายถึงว่าจดหมายเนี่ยจะต้องออกก่อนหน้า delivery date กี่วันนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมีตัว supplier material number นะครับ supplier sub range นะครับ supplier sub range source number พวกนี้จะเป็นมีผลต่อการออก พี โอ นะครับผม แล้วก็จะมีข้อมูลผู้ติดต่อในทางฝั่งลูกฝั่งร้านค้าเรานะครับ เบอร์ติดต่ออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม ทีนี้นะครับเราดูข้อมูลที่ตัวเป็น general data ของตัว purchasing information record ไปแล้ว เราก็มาดูข้อมูลที่เป็นฝั่ง purchase data กันบ้างนะครับ คือข้อมูลที่อยู่ภายใต้ purchase org level นั่นเองนะครับผม ซึ่งข้อมูลที่อยู่ภายใต้ purchase org level กับตัว plant level ของตัว purchase information record เนี่ย ข้อมูลเนี่ยเหมือนกันเป๊ะนะครับ เพียงแต่ว่าจุดที่ต่างกันก็คือว่า scope ขอบเขตการทำงานของมัน ถ้าเราทำการสร้างตัว purchase information record ในระดับ plant level เนี่ย ข้อมูล purchase information record เนี่ยก็จะส่งผลเฉพาะ พี โอ ที่เปิดภายใต้ plant plant นั้นกับ Purchasing Org นั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราสร้าง Purchasing Org โทษทีครับ เราสร้างตัว Purchase Information Record ในระดับ Purchasing Org Level นั่นหมายถึงว่าข้อมูลตัว Purchase Information Record เนี่ยจะส่งผลเฉพาะ พี โอ ที่ถูกเปิดภายใต้ Purchasing Org นี้เท่านั้นกับ Vendor นี้ Material นี้เท่านั้นนั่นเองนะครับผม เอาล่ะ ข้อมูลที่อยู่ภายใต้ Purchasing Data นะครับ หรือ Purchasing Org Level ของตัว Purchase Information Record มีอะไรบ้างนะครับ ตัวอย่างเช่น Plan Delivery Time หรือระยะเวลาที่ Vendor เนี่ยนะครับทำการจัดเตรียมสินค้าเพื่อส่งให้เรานะครับ ซึ่งตัว Plan Delivery Time เนี่ยจะนับเป็น Calendar Day ก็คือนับรวมเสาร์อาทิตย์ นับรวมวันหยุดไปด้วยนะครับผม ไม่ใช่ working day นะครับ เป็น calendar day ก็คือนับรวมเสาร์อาทิตย์นับรวมวันหยุดนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่า vendor เราเนี่ยหยุดวันไหนบ้างนะครับ เรารู้แต่ฝั่งเรา เราไม่รู้ฝั่ง vendor นะครับผม ถัดมานะครับคือตัว upper และ lower tolerance ตัวนี้เนี่ยจะมีผลในการควบคุมการทำงานในเรื่องของการรับของของ พี โอ ที่เราเปิดไปหา vendor เจ้านี้กับ material นี้นั่นเองนะครับผม แล้วก็มีเรื่องของตัว confirmation control key นะครับ จี อาร์ อาร์ indicator นะครับ price condition แล้วก็ระยะเวลาในการยืนราคาของสินค้าชนิดนี้กับ vendor เจ้านี้นะครับผม แล้วก็ตัว purchase information record text พวกนี้เนี่ยอยู่ภายใต้ตัว purchasing org level นะครับผม อีกอันนึงก็คือตัว tag code tag code เนี่ยสามารถกำหนดได้ภายใต้ purchasing information record นะครับผม ทีนี้คำถามคือว่า เอ๊ะ ข้อมูลพวกนี้เนี่ยเราก็เจอใน Material Master นะ บางตัวเราก็เจอใน Vendor Master นะคำถามคือลำดับการเรียกใช้งานเราเป็นอย่างไรนะครับ ในกรณีที่ทำการสร้าง พี โอ ขึ้นมาเนี่ยนะครับผมสร้าง พี โอ นะครับ ระบบจะดูข้อมูลพวกนี้เนี่ยจาก Purchase Information Record นะครับ ถ้าไม่เจอถึงจะไปหยิบจาก Vendor หรือหยิบจาก Material Master มาใช้นะครับผมนะฮะทีนี้คำถามคือว่าข้อมูลตัว Purchase Information Record เนี่ยส่งผลเฉพาะตัวข้อมูล Purchase ด้านไหนของตัวโมดูล Material Management ตอบเลยครับว่าเฉพาะตัวตัว Purchase Order เท่านั้นไม่นับ พี อาร์ นะครับ พี อาร์ เนี่ยข้อมูลใน พี อาร์ เนี่ยนะครับจะถูกเอามาใช้จะถูกนำมาใช้เนี่ยจากข้อมูล Master Data พวก Material Master เข้ามานะครับผมทีนี้บางคนก็จะถามเอ๊ะแต่ฉันเห็นนะเวลา เอ็ม อาร์ พี อาร์ บางตัวเนี่ยสร้างขึ้นมาเนี่ยมีการใส่ Purchase Information Record มาให้ด้วยเลยอ่ะทำได้ครับ เพราะว่าเรามีการใช้งานเรื่องของคำว่า Source Determination คือการระบุว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยควรซื้อจากใครเข้ามานะครับ ถ้าเรามีการใช้ฟังก์ชันที่เกิดขึ้นเนี่ยเวลาระบบทำการสร้าง พี อาร์ ให้เนี่ยนะครับ ระบบก็จะทำการใส่ตัว Purchase Information Record กับ Vendor ที่ขายสินค้าเนี้ยให้เรามาให้อัตโนมัตินะครับผม แต่ว่าข้อมูลเรื่องของราคาก็ยังดึงมาจากตัวข้อมูลราคาในตัวเอ่อ Material Master นั่นเองนะครับผมไม่ได้ดึงมาจากตัว Purchase Information Record ราคาเนี่ยจะถูกดึงจาก Purchase Information Record เมื่อทำการสร้าง พี โอ นั่นเองนะครับ ทีนี้ หน้าจอของการหน้าจอของตัว purchasing org level หรือ plant level ของตัว purchase information record เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เราดูในสไลด์ถัดไปกันนะครับผม หน้าจอที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ อันนี้เป็นหน้าจอของตัว purchase information record นะครับ ที่เป็นอยู่ภายใต้ purchasing org แล้วก็ plant level นะครับ แต่เห็นเนี่ยเป็นระดับ plant level นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันเป็นการสร้างที่เป็นระดับเล็กสุดเลยนะ แต่ว่าข้อมูลเนี่ยจะเหมือนกันนะครับ ไม่ต่างกันเลยระหว่าง purchasing org กับ plant level นะครับ ทีนี้ข้อมูลที่อยู่ภายใต้ purchasing org แล้วก็ plant level มีอะไรบ้างนะครับในตัว purchase information record นะครับ ก็จะมี plan delivery time ก็คือระยะเวลาที่ vendor เนี่ยสามารถเตรียมสินค้าส่งให้เราได้เนี่ยเขาใช้เวลากี่วันนะครับ ซึ่งนับเป็น calendar day นะครับ นับเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดไปด้วยนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่า vendor สั่งซื้อของเนี่ยเขาหยุดวันไหนบ้างนะครับผมระบบจึงคำนวณให้เป็น calendar day ไปนะครับ ถัดมานะครับคือตัว purchasing group นะครับ ก็คือเป็นผู้ที่ควบคุมการสั่งซื้อของสินค้าชนิดนี้นั่นเองนะครับผม Standard quantity minimum quantity max quantity พวกนี้เนี่ยมันเป็น field ที่ใช้การกำหนดจำนวนสินค้าที่ถูกใน ที่ถูกใช้ในการจำนวนในการสั่งซื้อนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมี field tolerance under delivery กับ tolerance over delivery นะครับสอง field นี้เป็นการกำหนดว่า เวลาทำการรับของเนี่ยของสินค้าชนิดนี้กับ vendor เจ้านี้เนี่ยเรายอมรับให้รับสินค้าได้มากกว่า พี โอ ไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ทำการรับสินค้าเนี่ย ได้ไม่ต่ำกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ของจำนวนสินค้าที่สั่งซื้อทั้งหมดนะครับผม แล้วก็จะมีพวก indicator พวก จี อาร์ based invoice นะครับ acknowledgement requirement อันนี้หมายถึงว่าในกรณีเราเปิด พี โอ ไปหาทาง supplier เนี่ยนะครับ เราต้องการให้ทาง supplier เนี่ยมีการ confirm order กลับมาหรือเปล่านะครับ อันนี้คือเป็นความหมายของตัว field ชื่อว่า acknowledge require นะครับผม ถัดมานะครับก็คือมีตัว field confirmation control นะครับ แล้วก็ tax code นะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยจะเป็น field ที่ใช้การควบคุมการทำงานของ พี โอ นั่นเองนะครับผม ถัดมานะครับก็คือตรง condition นะครับ condition เนี่ยก็คือหมายถึงตัวข้อมูลราคาของสินค้าที่ vendor เจ้านี้ขายให้กับเราสำหรับ material นี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งก็จะมีการกำหนด validity period ไว้ด้วยครับว่าราคาชนิดเนี่ย start เริ่มแต่เมื่อไหร่นะครับ สิ้นสุดเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็จะมีการกำหนดเรื่องของตัว Incoterm เข้าไปด้วยนะครับผม ทีนี้ ในกรณีที่เราต้องการสร้างราคาใหม่เนี่ยนะครับ เราต้องมีการคลิกที่ปุ่ม condition ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับ ซึ่งทำการคลิก condition เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ ระบบก็จะเข้าสู่หน้าจอให้เราสามารถระบุเรื่องของ condition ต่างๆ ที่ต้องใช้สำหรับ vendor เจ้านี้กับ material นี้นะครับผม เช่น ในกรณีที่เราซื้อสินค้าจากต่างประเทศเนี่ยนะครับแล้วมีการกำหนดค่าเคลียร์สินค้า ค่าผ่านพิธีการกรมศุลลงไปด้วยนะครับผม ถัดมานะครับก็จะมีการกำหนดสเกลก็คือกำหนดรูปแบบตารางราคาสินค้า ของ Material นี้กับ Vendor นี้นะครับผม ซึ่งกำหนดตรง Condition นี้เช่นเดียวกัน นะครับผม นี่คือตัวอย่างหน้าจอของตัว Purchase Information Record ที่เป็นระดับ Purchasing Org แล้วก็ Plant Level นะครับผม ถัดมานะครับเราจะไปดูหน้าจอที่กำหนดตัว Purchasing Information Record Text กันนะครับผม ตัว Purchase Information Record Text ก็คือเป็นการกำหนด Long Text นะครับ ซึ่งจะแสดงผลในตัว พี โอ Line Item ตรงแท็บที่เป็น Long Text นั่นเองนะครับผม ถามว่ามีประโยชน์อะไรนะครับ มีประโยชน์ในกรณีที่ต้องการสื่อสารข้อมูลเพิ่มเติมให้กับทาง Vendor ที่ขายสินค้าตัวนี้เนี่ยรับรู้ว่าเรามีรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมของสินค้านะครับ หรืออาจจะเป็นเรื่องของตัว ข้อมูลเอกสารซึ่งประกอบในการส่งมาให้เราเป็นต้นนะครับผม ข้อมูลนี้ก็ถูกกำหนดอยู่ภายใต้ตัว Purchase Information Record ที่เป็น Text นั่นเอง ซึ่งอยู่ภายใต้ตัว Purchasing Org แล้วก็ Plant Level นะครับของตัว Purchasing Information Record นี้นะครับผม ทีนี้เมื่อทำการเปิด พี โอ เนี่ยเราก็จะทำการเอาข้อมูลพวกนี้เนี่ยนะครับ เอาไปใส่ที่ตรง พี โอ Line Item ที่เป็น Long Text ให้อัตโนมัตินะครับผม นี่คือข้อมูลในตัว Purchase Information Record นะครับผม ทีนี้ เนื้อหานี้ก็คือจบอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ ก็ถ้าหากมีข้อสงสัยประการใดนะครับ ก็รบกวนสามารถสอบถามนะครับ หรือถ้าเกิดมีคอมเมนต์เนี่ยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม ทีนี้ถ้าเกิดคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับ หรือว่า ชื่นชอบนะครับรบกวนช่วยกด like กดแชร์ กด subscribe กันให้ด้วยนะครับผม งั้นก็ขอบคุณมากครับสำหรับสัปดาห์หน้านะครับ เราจะมาคุยกันเรื่องของตัว batch management นะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ ข้อมูล batch คืออะไรนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพอจบจากเรื่อง batch เนี่ยเราจะเข้าสู่ข้อมูลเรื่องของกระบวนการจัดซื้อและนะครับ purchasing process กันนะครับผม ยังไงก็รบกวนช่วยกดแชร์ กด like กด subscribe ช่อง ERP คืออะไรนะครับทั้งตัวหน้า Facebook ให้ด้วยนะครับ ผมขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ